สวัสดีครับ ผมอาจารย์ต้นครูพิพัฒน์เจริญ คลิปนี้ก็จะมานำเสนอในเรื่องของวงจรผสมแบบอนุกรมขนาน นะครับ โดยมีสวิตช์ควบคุมนะครับ ซึ่งวงจรนี้ก็จะเป็นการนำเอานะครับ วงจรอนุกรม นะครับ เอาหลอดไฟเนี่ยมาต่อวงจรเป็นวงจรอนุกรมนะครับ เสร็จแล้วนำเอาวงจรอนุกรมสองวงจรนี้เอามาต่อขนานกันนั่นเอง จึงได้เป็นวงจร วงจรผสมนะครับ แบบอนุกรมขนานออกมานั่นเอง นะครับ แต่ว่าที่มีพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเราจะมีการนำเอาสวิตช์ควบคุมนะครับ ต่อเข้าไปยังหลอดไฟในแต่ละหลอดนั่นเองนะครับ หลอดไฟทั้งหมดก็จะมีทั้งหมดก็สี่หลอดด้วยกัน เราก็จะนำเอาสวิตช์มาต่อ เข้าไปนะครับ เพื่อควบคุมการทำงานของหลอดไฟ เดี๋ยวเรามาลองดูกันซิว่าถ้าเกิดเรานำสวิตช์นะครับ ไปใส่เข้าในวงจรนี้ ผลการทำงานมันจะเป็นอย่างไร เราก็มาลองสร้างนะครับ วงจรอีกวงจรนึงคือวงจรอนุกรมขนาน เราก็จะใส่สวิตช์เข้าไปด้วย นะครับ เดี๋ยวผมใส่สวิตช์เข้าไปเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้ เอาสวิตช์ เอส หนึ่ง นะครับ ตรงนี้ เอามาต่อนะครับ ตัด นะครับ กระแสไฟฟ้า นะครับ ที่หลอด แอล หนึ่ง นะครับ แล้วก็สวิตช์ เอส สอง ตัวนี้ มาต่อนะครับ เข้ากับหลอด แอล สอง นั่นเอง เสร็จแล้วก็นำหลอดนะครับ แอล สี่ กับ แอล สาม ก็คือ หนึ่งร้อย วัตต์กับ หกสิบ วัตต์ เอามาต่อด้วยกัน นะครับอันนี้ งั้นผมก็จะเอาสวิตช์ เอส สาม มาตัดวงจร หลอด หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็ เอาสวิตช์ เอส สี่ นะครับ มา ตัดวงจร หลอด หกสิบ วัตต์นะครับ ลบอันนี้ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวปรับแหล่งจ่ายใหม่นะครับ เอาไปอยู่ข้างบน เราก็ได้นะครับลักษณะของ วงจรนะครับ อนุกรมแล้วก็ขนานออกมานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะลอง กด switch ไฟดูนะครับตรงนี้ว่าคุณสมบัติจะเป็นอย่างไรนะครับเราลองดู นะครับเราก็ลอง simulate ดูลองกด switch เอส หนึ่ง ดู ในวงจรไฟฟ้ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับลองกด switch เอส สอง ดูผลก็คือ นะครับ หลอด ไฟ ยี่สิบห้า วัตต์กับ สี่สิบ วัตต์ติดนั่นเอง นะครับ นี่ลองปิดนะครับ เอส สอง กับ เอส สอง กับ เอส หนึ่ง ดูนะครับเป็นยังไงครับนี่เรามาเปิด เอส สาม เอส สี่ แทน เอส สาม ยังไม่ติด นะครับกด เอส สี่ ติดแล้วครับ ก็จะเป็นหลอดอะไรครับหลอด หกสิบ กับหลอด หนึ่งร้อย วัตต์จะติดนั่นเองนะครับนั่นเอง นะครับ นี่เดี๋ยวเราลองเปิดหลอดไฟ นะครับลองไขว้กันดู ลองเปิดทั้งหมดดูก่อนก็ได้นะครับลองกด เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม แล้วก็ เอส สี่ สมมติว่าหลอดไฟสามารถติดสว่างหมดทุกดวงเลยแต่ความสว่างก็จะแตกต่างกันไป นะครับตรงนี้สังเกตดูวงจรนี้วงจรอนุกรมหลอด ยี่สิบห้า วัตต์จะสว่างกว่าหลอด สี่สิบ ส่วนวงจรนี้วงจรอนุกรมเช่นกันจะมีหลอด หกสิบ กับหลอด หนึ่งร้อย หกสิบ จะสว่างกว่าหลอด หนึ่งร้อย วัตต์นั่นเอง นะครับตรงนี้ ที่ลองปิด switch ดูนะครับ นี่เราลองไล่ใหม่ นี่ลองเปิดไขว้ดูก็คือกด switch เอส หนึ่ง นะครับกด เอส หนึ่ง นะครับแล้วก็ลองกด เอส สาม ดู ยังไม่ติดเพราะไม่ครบวงจร นะครับเราลองกด เอส สี่ ดู นะครบวงจรนะตรงนี้ไม่สามารถเปิดติดสว่างได้นะครับเรากด เอส หนึ่ง ไปก็ไม่มีผลอะไร นะครับนี่ลองปิดนี่ดูนะครับ นี่ผมลองเปิด เอส สอง ดูผลก็คือวงจรไม่ทำ นะครับแล้วกด เอส สาม ก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้นกด เอส สี่ หลอดไฟตรงนี้ก็สามารถติดสว่างได้ งั้น เอส สอง ตรงนี้ก็จะไม่มีผลเลยแม้ว่าจะปิด switch ไป หลอดไฟหนึ่งร้อยวัตต์กับหกสิบวัตต์ก็ยังสามารถทำงานได้อยู่ นะครับนี่ลองปิดดู นี่ลองเปิดแบบไขว้ดูเหมือนกันนะครับลองกด เอส สาม ดูแล้วเปิด เอส หนึ่ง ก็ยังไม่มีผลอะไร นี่เปิด เอส สอง หลอดยี่สิบห้ากับสี่สิบวัตต์ก็สามารถติดได้ นะครับสามารถติดสว่างได้ นะครับ นี่ลองปิด เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม ดูเรามาเปิด switch เอส สี่ นะครับก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้นลองเปิด switch เอส หนึ่ง ดูก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้นพอกด เอส สอง นะครับก็จะเกิดการวงจรระหว่างหลอดยี่สิบห้ากับสี่สิบ แม้จะปิด switch เอส สี่ ไป หลอดไฟ เอส หนึ่ง เอส สอง ก็ยังติดสว่างอยู่ นะครับ นะครับหลอดไฟยี่สิบห้า สี่สิบก็ยังคงติดสว่างอยู่นั่นเอง ลองปิด switch ดู นะครับ อันนี้คือก็จะเป็นลักษณะคุณสมบัตินะครับของวงจร นะครับที่เรานำ เอา switch นะครับมาต่อในวงจรอนุกรมขนานนั่นเอง นะครับ